พออีกบ่ โอ้ยอย่างงามมันเลย อ้าวมันมาเริ่มมัน
อืม
ตัวนี้ โอ้ดอกงามจ้ะ โอ้ เออใส่นี่ สุดยอดเลยโอ้
อุ้ย
ครับอีกสองดอกเฮียงกันเลย อย่างสวยเลยครับ ดอกแรกโอ้ยครับสองอย่างสวยเลยครับเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านอีกแล้วครับผมวันนี้พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดครับผม พิกัดมาป่าลางมันน้องมิกครับผม ก็มาลุ้นกันครับสิได้สิมานบ่มื้อสิพอเห็นยังเนี่ยเนาะ สิได้สิมานยังล่ะครับมื้อนี้พอกันวันที่จะได้แม่มั้ง
จ้า นี่พ้อกันวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
ครับผมก็มาตามชมตามลุ้นกันครับสิได้สิมานบ่เนาะ สิพอได้แกงบ่ครับมื้อนี้ ไปลุ้นกันเลยครับ ช็อตแรกแห่งมันวันนี้เป็นกอแดงครับ
จ้ะ
ดอกพอดีแกงหวานเลย เนี่ยเห็นมั้ยอยู่เงา
โอ้
งามเนาะ ออกมาให้ดอกงาม เห็นบ่เขียว
อืมงามเลยจ้ะ
โอ้ ยางมาคือเห็น ดอกมันใหญ่แห้งเนาะ
จ้ะ
ดอกมันยางสวยนะครับ กอแดงครับ นะ กอแดงออกไหม อ่ะพออีกบ่ โอ้ยยังงามมันเลย อ้าวมันมาเริ่มมัน ตามให้กอแล้วเนาะมัน ดอก ใส่
เห็นบ่
อืม
โอ้ยแม่นดีตัวนี้ โอ้ดอกงามจ้ะ โอ้ เออใส่นี่ สุดยอดเลยโอ้
อุ้ย
เอาเห็ดเปลืองแดงซี่ครับไป สองดอกหน่อย อืมหัวหลุดเลย ดอกหน่อย อีกดอกครับ งามๆเลย เห็ดอย่างมัน อุ้ยเนาะดอกเห็ดเปลืองแดงซี่ครับ
อืม จ้ะ นี่ดอกน้อยๆเพิ่น เฮ็ดกันแล้ว
เห็นบ่ยังเอา
อืม
คนหลายครับเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะพี่น้องหลายจ้ะ
มาซ้ายเนี่ยครับมื้อนี้
เดี๋ยว
พอดูบ่
หาเหลือก็คือ งานเพิ่น
เนาะเดี๋ยวตามเห็ดเปลืองแดงซี่เนาะบัดนี้
จ้ะ อืม
อืมพอดีแกงหวานเลย
ดอกงามเนาะ
โอ้ย ดอกเนี้ยคักมัน
จ้ะ
ตีนพูนเลย
ขาปวดเลยจัง
แกงหวานเลยเห็ดผึ้งแดง
เห็นบ่ดอกหน่อย
ดอกหน่อยเอาเอาดอกหน่อยเอา
อืม
เอาพี่กะ
อืม
เหลือครึ่งหนึ่งจน
อืมเกิดมันกระแสคือกันน่ะ
อืมเนี่ยบ่เห็นเนาะ
อืมเนาะ
ขัดทัดกันมา
ตัวนี้ป๊า
ดอกใหญ่
ด นี่คุณ
ดอกงามเลย
ขาเพิ่น
ดอกหน่อยครับ โอ้อีกสองดอกครับ ดอกหน่อยยังมีลาย
มีแต่บ้านเจ้าของกับบ่มีคนเที่ยว
ปล่อยหรือเปล่า โอ้ดอกงามตัว
โอ้ขาเพิ่น
มาได้เสาคือสี
จ้ะ
เป็นหมูอยู่เนาะ
จ้ะ
ดอกนี้ยางงาม เก็บแห้งบ่ได้หัวรุดรุ่นนี้ ดอกหน่อยหนึ่ง โอ้ สอง ดอกหน่อย สะสมไปเรื่อย
จ้ะ
นะแม่นบ่ยังดอกหน่อยเนาะ
จ้ะ ดอกหน่อยเพิ่น
ข้างนึงยังหน่อย เก็บหยาหัวรุดเลย เก็บดอก
โอ้ยขาเพิ่น
ดอกนี้บาน
จ้ะ
จะขาแหลมเนี่ยเนาะ
จ้ะ
อยู่นี่ดอกหน่อยครับ พอดีแกงหวาน ปล่อยบ่ อืม
อืม
เนาะเก็บแต่ละดอกไปก็สิได้ไปแล้วครับ ดอกหน่อยเนาะ อยู่ข้างในเลยครับดอก อืมดอกน้อยดอก
เอาไหมเนาะ
เป็นสองดอกข้างใน
อืมจ้ะ
อืมดอกนี้งามเลย
จ้ะ อืม อืมดอกนี้เนาะจ้ะ
ดอกบานใหญ่แห้งดอก
โอ้ย งามเลยจ้ะ นี่ดอกนึง
เห็ดก่อแดงครับผมโอ้ยดอกสวยๆเลย สองเจ็ดกอกันครับ ดอกงามเลยกำลังของใหม่ นี่ดอกวันใหญ่แห้งครับผม ที่ปู อ้าวดอกนี้ยังสวยเลยครับปูโอ้ยดอกใหญ่งามเลย ขาดกุกเลยครับ ใส่แกงหวานครับ ดอกน้อยครับ ก่อแดง แดงคาไล่ครับ แดงสี่นะดอกงามเลยครับ อืมอย่างไงเลยครับพี่ สองดอกเนาะ ดอกสวยเลยครับออกข้างๆแต่ดอกงามเลยครับ อืมลงไปเอ้าหัวหลุดเลย โอ้ยดอก พอดีแกงหวานครับตัวนี้ สองดอกครับ เก็บเห็ดรอบบ่ายครับ อืม มันใหญ่แห้งไรสิภูครับดอก ดอกบานใหญ่เท่ารอบแรกครับผมรอบแรกดอกจะอวบกว่านี้ครับ ดอกนี้บานใหญ่เลยครับโอ้ขายาวเลย ดอกงามครับดอก อือหือสูนแห้งไปหัวหลุดครับ อ้าวดึงเอาไหม โอ้ยครับดอก อย่างไงเลย อู้ครับ อู้แมงเทะเนี่ยครับ ดอกวันใหญ่แห้งครับดอก กำลังสิโพใหม่ครับ สามดอกน้อยๆครับจุ่มกันอยู่เลย ก่อแดงครับ ใส่พอดีแกงครับตัวนี้ ผึ่งแดงสี่อีกสองดอกครับ อู้สามครับอยู่ ที่ครับดอกที่สาม ดอกใหญ่เลย แดง โอ้เกือบหัวหลุด แดงสี่ครับ ขาเงาเลยครับดอก ขาเงาเลย ดอกนี้เหลือครึ่งครับ อืมดอกหน่อยกำลังสิออกก็มีครับกำลังสิโผล่ อ๋อเก็บแหงบ่อยหัวหลุด พอเห็ดเฟืองแดงข้าม กำลังออกใหม่ครับผมดอกมันใหญ่แห้ง เอา คือเลยครับ ดอกหน่อย ครับดอกหน่อยเพิ่งปลูกไว้ เห็ดก่อแดงครับ เห็ดเฟืองแดงสี่สองดอกงามเลยครับ หายาวเลย ดอกหน่อย ก่อแดงครับผม กำลังสิปลูกมาใหม่ ก่อแดงครับดอกสวยๆเลยดอก อืมดอกหน่อยครับตัวนี้ กำลังสิโผล่มาใหม่ครับ ดอกสีแดงเลย ครับอยู่อีกสองดอกงามเลยครับ อู้ใส่พอดีแกงหวานครับตัวนี้ ครับดอกนะ เนี่ยไปเห็นแต่หลังครับดอกที่สวยเลยดอกนี้ ก่อแดงแกงหวานครับผม ครับผม เห็นแต่หลังกำลังจุกุเลยครับผมโอ้ดอกพอดีงามเลยใส่เดียวกันเลยมัน ดอกนี้งามแม่งครับผม ใส่เต็มตาเลยครับตัวนี้ ยังไปอยู่ข้างในครับ ดอกแง้มงามเพื่อเก่าครับนี่ โอ้กุกกักเลย ใส่เดียวกันครับ นี่แพ็กสองเลยครับดอกมันใหญ่แห้ง แพ็กสองแพ็กสามเลย อ๋อขอรอบใบมันเพียนครับ ครับอีกสองดอกเรียงกันเลย อย่างสวยเลยครับ ดอกแรก อ๋อดอกนี้บานแล้วครับ บานงามๆเลย โอ้ กำลังสิปูกันไหมครับดอก อุ้ยครับดอกอย่างสวยเลยครับดอก ใสงามเลย ดอกนี้ก็ยางงามอีกคือเก่าครับผม โอ้ก่อแดงออกใหม่ครับดอกสวยๆเลย ดอกนี้น่าสิพูขึ้นมา โอ้ยดอกนี้บานยังไงเลยครับ สองดอกแพ็กสองเลยครับ โอ้สั่นกันอยู่ โอ้ยดอกงามเลย ดอกน้อยกำลังสิพูครับโอ้ยงามเลยครับ หมันก่อแดงครับมัน ครับผลงานมานี่ ก่อแดงดอกงามๆครับผมก่อแดงแกงหวานครับผม ดอกที่สวยครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกคือเก่าครับผม ขอบคุณทุก กำลังแรงใจที่มอบช่องเลาะอีสานครับผมก็ไว้ลุ้นน้ำกันมือไม่คลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม